สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆทำแบบเสริมทักษะทั้งหมด 2 เล่มด้วยกัน เล่มแรกนะคะ นั่นก็คือเล่มสีน้ำตาล เล่มที่2ก็คือเล่มสีเขียวที่มีเด็กผู้ชายอ่านหนังสือพร้อมกับน้องแมวนั่นเอง เด็กๆหยิบมาเตรียมไว้เลยนะเป็น2เล่มแบบนี้ เสร็จแล้ว เก็บเล่มนี้ลงไปก่อนค่ะ เพราะคุณครูเนื้อจะพาเด็กทำเล่มสีน้ำตาล และเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่ 11 ค่ะอ้าวคุณครูเนื้อนี่เปิดเก่งจริงๆเลย เปิดครั้งเดียวเจอเลยค่ะเด็กๆ เลข 11 มี1นำ1นะคะเด็กๆลองเปิดหาดูนะ เจอหรือยัง ถ้าเจอแล้วนะคะ เด็กๆมีหน้าตาเหมือนคุณครูหรือเปล่า หน้ากระดาษ ทีนี้เด็กก็เห็นอะไรบ้างคะ มีเขาวงกตอีกแล้ว น่าจะให้เด็กๆเนี่ยได้ขีดเส้นเหมือนเดิม ทีนี้เรามาดูรูปภาพข้างบนก่อนดีกว่า เพราะว่ามีข้างบนข้างล่างใช่ไหม คุณครูจะพาเด็กๆไปดูข้างบน ปึ๊บเด็กๆเห็นอะไรไหมคะ รูปแรกค่ะ รูปแรกเป็นรูปอะไรเอ่ย มีแก้ว มีช้อน มีชาม มีจาน มีส้อม เป็นจานชาม เป็นภาชนะนะคะ ที่ใส่อาหาร เขาเรียกว่าภาชนะที่ใส่อาหาร เขามีลักษณะเป็นยังไงคะเด็กๆ โอ้ มีเศษอาหารติดอยู่ด้วย แสดงว่าเป็นภาชนะที่ใช้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไป อันนี้มีตุ๊กตาเด็กผู้หญิง มีลูกบอล มีพี่หมี มีน้องเป็ดนะ นั่นก็คือตุ๊กตาหรือของเล่นนั่นเอง มีบล็อกด้วย เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ นั่นก็คือ รูปสุดท้าย รูปที่3 ของแถวนี้นะ มีอะไรเอ่ย แก้วน้ำ แก้วน้ำเป็นยังไงคะ มันทำน้ำหกใช่ไหมคะ แบบว่ามีคนมาทำน้ำหกทิ้งไว้เนาะ ทีนี้ เรามาดูรูปข้างล่างกัน รูปข้างล่างก็จะมีอยู่ โอ้โห มีอยู่3ภาพค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพเด็กกำลังทำอะไรเอ่ย มีใครรู้ไหมนะ มีถังน้ำ มี ไม้ถูพื้น แล้วก็มีน้ำที่หกอยู่ข้างล่าง ใช่แล้วค่ะ เด็กๆกำลังถูพื้นอยู่ ต่อไป ตรงนี้ เป็นรูปอะไรเอ่ย เด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิงกำลังช่วยกันเก็บของเล่นเข้าที่ เด็กๆ มีใครเล่นของเล่นแล้วไม่เก็บบ้างคะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวมีคนมาเหยียบแล้วของเล่นน่ะ มีคนเหยียบของเล่นสิ เดี๋ยวมีคนเหยียบของเล่นแล้วจะทำให้เขาน่ะลื่นล้ม หรืออาจจะเป็นตัวเด็กๆเองลื่นล้มก็เป็นไปได้นะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายนั่นก็คือกำลังทำอะไรอยู่เด็กๆเคยเห็นไหมคะ มีก๊อกน้ำ มีจาน มีฟอง มีผ้ากันเปื้อนด้วย เขากำลังล้างจานนั่นเอง ทีนี้คุณครูจะให้เด็กเนี่ยพากันจับคู่ค่ะ ขีดเส้นจับคู่ ภาพที่ถูกต้อง เรามาเริ่มภาพแรกกันเลย นั่นก็คือ ภาชนะหรือจานชามที่ใช้แล้ว เราควรจะทำอย่างไรคะ ให้มันสะอาด เราเอาไม้ถูพื้นไปถูจานชามได้ไหมคะ หรือว่าเราเอาจานชามนั้นเก็บเข้าที่ก็สะอาดแล้ว หรือว่าเราจะนำเขามาล้างให้สะอาด ใช่แล้วนะคะ ก็คือเอาจานชามมาล้างให้สะอาด ทีนี้เด็กเห็นจุดไหมคะ จุดแต่ละจุดของรูปภาพ เด็กก็ลากเลย จึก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 หาทางออก พอถึงตรงนี้แล้วเราควรทำไงต่อคะ ลงไหม หรือว่าเราต้องไปต่อถึงจุดหรือยัง ยังเนาะ เราก็ไปต่อเลย จึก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  ใกล้ถึงหรือยังนะเลี้ยวลงมา เลี้ยวลงมา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊บ ถึงแล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไป นั่นก็คือของเล่น ของเล่นทำยังไงนะ ที่จะทำให้คนอื่นไม่เหยียบเลื่อนแล้วลื่นล้ม ก็คือต้องเก็บของเล่นเข้าที่ใช่ไหมคะ เป็นภาพไหนเอ่ย ภาพนี้หรือภาพนี้คะ ภาพนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลากเลยค่ะ ตึกตึก อันนี้ง่ายมากใช่ไหม เด็กๆจะเลี้ยวทางไหน เลี้ยวทางนี้ดีกว่า ตึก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  ถึงแล้วค่ะ ทีนี้ก็เหลืออันสุดท้ายนั่นคือน้ำหกใช่ไหมคะ น้ำจากน้ำในแก้วน้ำเนี่ยมันหก เราก็ต้องเช็ดหรือถูพื้นนั่นเอง ก็เหลืออันสุดท้ายแล้วเราก็ลากเขามาเลยค่ะ ตืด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 ถึงยังถึงยัง ยังใช่ไหม ถึงยัง ใกล้ยัง ใกล้แล้ว จืบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปแล้วส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบเสริมทักษะเล่มที่2กันเลย ต่อไปก็คือเล่มที่2นะคะเด็กๆ เล่มที่2ก็คือเล่มนี้ที่คุณครูโน้ตให้เด็กๆเตรียมตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหม ทีนี้เด็กๆก็เปิดไปหน้าที่ 17 ค่ะ หน้า 17 มีเลข1นำ7เดี๋ยวเราเปิดหาก่อน เลข1นำ7 นี่เลขไหนนะ1นำ7มีเด็กๆคนไหนยังไม่รู้จักเลข1กับเลข7บ้างนะ เลข1เลข7เป็นหน้านี้ค่ะเด็กๆ ไหนมีใครเปิดแล้วได้หน้าเหมือนคุณครูไหมเอ่ย กระดาษ หน้านี้เขาให้เด็กๆทำอะไรเนี่ย มีตัวเต็มไปหมดเลยตัวอักษร นั่นก็คือเขียนภาษาอังกฤษอีกแล้วนั่นเอง เหมือนเมื่อวานเลยใช่ไหมคะ แต่เมื่อวานเราเขียนตัวอะไรนะ เขียนตัว G วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กไปทบทวนอีกหนึ่งรอบ ว่าตัวพยัญชนะหรือตัวอักษรภาษาอังกฤษนี้คือตัวอะไร อันแรกเลยค่ะ ตัวนี้ A A B B C C ตัวสุดท้าย D D ทีนี้เด็กๆก็ เขียนตามรอยปะเลยค่ะ เด็กๆพอจะจำกันได้อยู่ไหมคะว่าวิธีการเขียนที่ถูกต้องเขาเขียนกันอย่างไร มาดูข้อนี้เลย ตัว A เราจะเขียนเขา ลากที่หัวลงมาก่อน ตึ๊บ สองข้างเลย นี่เสร็จแล้วก็ขีดตรงกลาง ปึ๊บ โอเค และอันเล็กละอันเล็ก อันเล็กก็ง่ายมาก A พิมพ์เล็กเนี่ย แล้วก็เราโค้งก่อนหนึ่งครั้ง โค้งปึ๊บ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นปิดข้างหลัง จึ๊บ คุณครูอาจจะมีกระตุกนิดนึงนะคะ เพราะคุณครูไม่ค่อยถนัดนะ สอนมือเดียว ต่อไป ตัว B เองมี B พิมพ์ใหญ่กับ B พิมพ์เล็กใช่ไหม เราก็ขีดเส้น เป็นหนึ่งเส้น ตึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้ว ทำการโค้งมันเลยค่ะ โค้งเลย ตัว B ก็เขียนง่ายมากๆ โอ้โห โค้ง ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อไป B พิมพ์เล็กนี่ก็ง่ายเช่นกันใช่ไหมคะเด็กๆ ขีดเส้นตรงเหมือนตัวพิมพ์ใหญ่เลย เฮ้ย คุณครูเขียนไม่ตรง ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆก็ต้องเกรงมือกว่าคุณครูนะคะ ต่อไปเราก็วงกลมเลย ต่อไปตัวอะไรคะเนี่ย ตัว C โอ้ ตัว C นี้หน้าตาเหมือนกันเลยทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก เขียนง่ายมากๆ เราก็โค้งกันเลย แต่โค้งจากข้างบนนะ ไม่ทำจากข้างล่างนะคะ เราต้องเริ่มจากข้างบน จึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ โค้ง ต่อไปตัวสุดท้ายนั่นก็คือตัว อะไรเอ่ย ตัว D ตัว D นะคะ เราก็เริ่มจาก ฝั่งซ้ายมือของเราหรือขีดเส้นเดียวนี้เอง ปึ๊บ เสร็จแล้วทำไมต่อคะ ก็โค้งเลย ตึ๊บ ต่อไปอันนี้ ตัว D พิมพ์เล็ก หน้าตาคล้ายๆตัว B เลยไหมคะ แต่เขาหันหัวคนละฝั่งนะเด็กๆเห็นไหม ตัว B หันฝั่งขวามือ ตัว D หันออกทางซ้ายมือ ทีนี้เราก็ขีดเส้น จึ๊บ แล้วโค้งเลย เขียนคล้ายๆตัว B เพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายมากๆ โอเค ก็เด็กๆเขียนได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้คุณครู ตรวจด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ